Immortal กับ ที อี ครับ เดี๋ยวจะเปิดบทให้นะบัดนาวส์นะฮะ อ่า Immortal กับ ที อี ครับ เปิดบทแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันในคู่นี้นะครับ ทางด้านของ Immortal และก็ ที อี นะครับ Immortal มาจากประเทศเวียดนามครับ ส่วนทางด้านของ ที อี ครับ มาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มาจาก clan ดี พี เอส ครับ เพราะว่า clan นี้เขามีหลายประเทศรวมๆกัน ฉากแรกครับเป็นฉากที่มีชื่อว่า Ends ครับ Immortal อยู่ด้านล่างนะ ส่วน ที อี อยู่ด้านบนครับ ที อี สีส้มครับ มีรถถังดังต่อไปนี้ครับ Heavy Tank ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็ Heavy Tank อีก สาม คันครับ ห้าสิบร้อย และ Heavy Tank อีก หนึ่ง คันครับ อี สาม และ ที หนึ่ง ครับ Light Tank สอง คันนะ เอา Heavy Tank มา ห้า คันครับ แล้วก็ Light Tank สอง คันครับ ส่วนในด้านของทีม Immortal ครับ Immortal วันนี้เอา Heavy Tank มา ห้า คันเช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยครับ ห้าสิบ ร้อยสาม คันครับ แล้ว อี สาม สอง คันครับ และก็ ที หนึ่ง สอง คันครับผม เจ้านาย ทั้งคู่จัดรถถังมาเรียกว่าเหมือนกันเดะเลยนะ ต่างกันแค่ อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับ อี สาม ครับนะ ที อี มี ที อี มี อี อ่า มีหนึ่งศูนย์ครับ ส่วนทางด้าน Immortal มี หนึ่งหนึ่งศูนย์ สอง คัน สวัสดีครับ คุณสมพูนบูนเอมนะ สมพงษ์สมพงษ์นะ สมโพธสมโพธปะ สม S O M P สมนะ สมโพธ สมโพธแหละนะฮะ ดูเชิงก่อนนะ ดูได้ครับ ดูได้แฟนฉันตายแล้วนะ ไม่ใช่ละ นี่มั่วละนะ อ่ะ ก็ ที อี ครับ ตั้งรับอยู่ที่บ้านของตัวเองนะ อย่างที่เห็นด้านบนนะครับ ส่วนด้าน Immortal กำลังจะบุกเข้าใส่ครับ ตอนนี้เรามาเช็คชื่อก่อนว่ามีใครแชร์ผมบ้าง นะ ไหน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 มีใครแชร์บ้างเจ็ดแชร์ครับ นี่ฮะ มีคุณปรีชา มีคุณมารุต มีคุณเอกพัฒน์นะฮะ แล้วก็โอ้ที่มารุตนี่แชร์สองอันเลยนะฮะ แล้วคนอื่นล่ะครับนะ นี่ฮะ คุณปังปอนขอบคุณครับ นะ เข้าอันนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็อันแรกอะนะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที พี แอล สอง ครับ แล้วก็ที่เขาแชร์กันเยอะๆแหละ นะฮะ กดไป นี่ฮะ สวัสดีคุณปิยมิตรด้วยนะ แจ็คลิปเปอร์ครับ คนนี้ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้มีแข่งครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว แจ็คลิปเปอร์บอกลูกทีมด้วยนะ พรุ่งนี้มีแข่ง เดี๋ยวจะถ่ายคู่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งอีกทีครับ ขอบคุณโอโซเน็ตด้วยฮะนี่มากดไลค์ให้ นะ และตรงนี้ครับโอ้โห Immortal มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับเหมือนมวลพลังก้อนหนึ่งนะหกคันครับเตรียมใส่แล้วเตรียมจะ cap บ้าน ที อี แต่ว่า ที อี มีรถถังกันอยู่สองคันด้วยกันนะครับเป็นทางด้านของหนึ่งหนึ่งศูนย์กับ อี สามครับที่กันอยู่ส่วนห้าสิบร้อยครับสามคันครับอยู่ตรงกลางแผนที่ครับรอ snipe อยู่ครับ เนี่ยครับจะกลับมากันไหมฮะ หรือจะกันระยะไกลต้องมาดูกัน แข่งอะไรเหรอ พรุ่งนี้แข่ง คัดเลือกไงครับ พรุ่งนี้แข่งรอบคัดเลือกครับ ที จี พี แอล Tournament นะฮะไปมองไงครับคุณปิยมิตร วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบครับแข่งรอบคัดเลือกนะครับ เดี๋ยวไม่โพสในกลุ่มก่อนเดี๋ยวจะงงกันอืม โอเคครับเนี่ยฮะบวกกันแล้วครับโอ้ เนี่ยสวัสดีน้องแพนบีบีด้วยค่ะนะครับ แล้วตรงนี้ครับยังไงเอ่ย เอาละครับผมเป็นทางด้านของที่เอที่บุกมาสองคันครับเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์กับอีสามครับแล้วก็ข้างบนมีอีกสามคันครับซัดกันแล้วครับตรงนี้ครับแล้วก็ตายไปตอนนี้สองต่อสองแล้วครับผมนะโอ้โหเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วก็ระเบิดอีกคันแล้วครับแล้วก็ตายอีกคันแล้วครับตรงนี้ครับ อู้แล้วก็นี่มันดูเดือดกันมากครับสามต่อสามแล้วครับระหว่าง Immortal กับ ที อี แต่รถถังเท่าที่เห็นครับ Immortal ได้เปรียบนะ มีรถถัง tier แปดมากกว่าครับ เนี่ยครับ YouTube เราไม่ได้ถ่ายขึ้น YouTube ครับเรามี Twitch กับ Local Channel ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับสี่ต่อสี่แล้วครับนะสี่ต่อสี่ Family Game ครับ เสมอกันแล้วทั้งรถถังทั้งเทียนรวมครับ อ่าเราดูทาง local นะถ้ากระตุกอ่ะผมดู local อยู่ไม่กระตุกนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะลิงก์ local ให้นะครับ ให้ดูช่อง local ฮะ ลื่นปื๊ดเลย อันนี้นะ ลิงก์ local อ่ะ ลิงก์นี้นะ ก็ไปแปะ อย่างลื่นนะ เอาแล้วก็ตอนนี้ครับเหลือสองต่อสองเท่ากันแล้วครับแล้วแต้ม cap ขึ้นมาแล้วครับมาดูกันว่าเกมแรกมันบุดมันเดือดมากครับผมนะมันมากเลยนะมาดูกันฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็แต้ม cap มาพบกันเอาแล้วก็ทางด้านของ Immortal ครับเสียรถถัง tier แปดไปแล้วครับ เนี่ยฮะเหลือคันเดียวแต่ว่าแต้ม cap ยังอยู่ครับ cap สองกับ cap หนึ่งครับ เจ จี ดับเบิลยู พี แล้วนะครับประกาศบอกว่ายอมแล้วนะฮะ ก็เกมแรกน่าจะเป็นทางด้านของทีมเอ่อ ที อี ครับที่กำลังจะชนะนะ ก็ที่แปะไปครับ เรียกผมก็เสียเลยหัวกะทิ เนี่ยฮะ จบข่าวครับจบแล้วเกมแรก ที อี นำมีแล้ว เนี่ยฮะลิงก์ที่ให้ไปนั่นแหละ เออ มันเหมือนกะทิตรงไหน ผมว่ามันเหมือนไอ้เนี่ย